ตอนนี้บริเวณ บริเวณน้ำ รอยต่อตรงบ้าน หนองอ้อนะครับ ตอนนี้เขตสุดเขตเทศบาลตำบลโนนสูงก็กำลังไปบ้านหนองอ้อตอนนี้น้ำก็เออมา เออมาจากด้านเอ่อด้านข้างนะครับเออมาจากด้านข้างครับ ในน้ำเออมาจาก ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็คือนั่นคือเทศบาลตำบลโนนสูงนะรอยแยกครับ นะครับน้ำพงนะครับ อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกันยายนสี่เวลาประมาณ บ่ายสองครึ่งครับสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ อันนี้ก็ บ้านครับ ครับ ต้นไม้ต้นหญ้าต้นข้าว ครึ่งต้นกล้วยครับ เนี่ยบ้านหนองอ้อครับเนี่ยเริ่มครับท่วมแล้วครับ ครับตอนนี้ก็น้ำเอ่อครับ อ่า ตอนนี้ก็ อ่ารถก็เสียครับ รถเสียข้างๆครับครับ รถเสียครับ อันนี้ก็วัด วัดแก้วกลางบุญนะครับเนี่ยวัดแก้วกลางบุญนะครับ ครับวัดแก้วกลางบุญนะครับ วัดแก้วกลางบุญน้ำมาครับ โอ้โห อันนี้ครับ เอ่อเขาบอกว่าเขื่อนอ่างอ่างเชียงไกรมันร้อยห้าสิบ มันเอ่อขึ้นมา ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ครับต้องระบายออกอีกประมาณร่วมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันถึงจะอยู่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ระบายออกมาเรื่อยๆครับน่าจะยังไม่หมดครับตอนนี้เราอยู่ที่ฝ่ายนครนะครับ น้ำเอ่อ ตอนนี้ถามถามว่ารถวิ่งได้ไหมวิ่งได้ครับปิกอัพใหญ่รถรถเก๋งเล็กได้ไหมก็พอได้แต่ว่าเห็นมีรถเสียอยู่ <laughs> นี่ครับมีรถเสีย ก็ผมก็ ครับ
หมาหรือวัว หมา ถ่ายไม่ได้วัว
โอเคครับ
หมาหมาหมา
เอ่อ ครับก็มาดูพี่น้องมาเองครับ เอ่อ จะถามยังไงล่ะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณสะพานบ้านหนองอ้อนะครับระหว่างเทศบาลโนนสูงกับบ้านหนองอ้อเรา วันก่อนที่ผมมาถ่ายน้ำก็ยังไม่ไม่หงไม่เอ่อนะครับตอนนี้ มัน มากำครั้งแรกที่ผมเคยเห็นครับตั้งแต่มาอยู่ <laughs> ตั้งแต่เกิดมารู้สึกว่าเยอะมากกว่าปีที่แล้วครับมากกว่าปีที่แล้วครับตอนนี้มันก็พัดเข้าบ้านบางคนตรงนี้เขายกสูงครับก็ยังอยู่รอดอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ครับ อันนี้ก็ จะถามว่าไงครับ ตอนนี้ก็กินนะครับน้ำการแรงของน้ำครับมันพอมาบัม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 นะครับมันตอบไม่ได้ว่าจะยุดมาอะไรเพราะว่าเขา เอ่อกำลังระบายมานะครับกำลังระบายมาตอนนี้รถรถลาก็ติดกระลีกเลยนะครับตอนนี้ รถปิรถเก๋งน้อยๆก็ ก็ ต้องระวังมากนี่ครับดูดูกันดูทางนู้นครับเนี่ย รถปิกอัพสูงๆก็ยังแบบน้ำพัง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 นะครับ โมไซค์ถามว่าได้ไหมโอ้คงได้เนาะแต่ว่าก็ต้องรีบพอต้องน้ำมามากก็รีบบิดบิดใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ยังไงน้ำมันจะท่วม รถเอ่อท่อไอเสียจะเข้านะครับ นี่ครับก็ ขอบคุณหลายๆเราไปดูเรื่อยๆนะครับโอเคครับตอนนี้ก็รีวิวพี่น้องบ้านเอง อันนู้นโรงเรียนบ้านเอ่ออะไรนะ
โรงเรียนบ้านหนองอ้อ
บ้านน้องอ้อก็ไอ้ตรงนู้นวัด วัดน้องอ้อนะครับ คนกันไหนครับลุง
อ่าคนบ้านหนองอ้อค่ะ
นี่นี่อยู่หนองอ้อเนี่ยครับ
ตรงไหนตรงไหน
นี่เข้าไปข้างในเนี่ย
บ้าน
ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เรา
หลัง
เรา
เลยเขาไปโรงเรียน
มันมันมาตั้งแต่วันไหนครับนี่
มาตั้งแต่
เมื่อคืน
เมื่อคืน
เนี่ย
เมื่อวานนี้เขาไปหายาย
เมื่อวานยังไม่มีตรงนี้เลย
เมื่อวานไม่มีวันนี้
เขาไปหายายได้
ไม่มีครับ
ยี่แปดกันยายนสี่บ่ายสองครึ่งเนาะ
รอบนึง
ครับ
เมื่อวานนี้ยังไม่ไม่หงเพอเพิ่มเนี่ย
ยังไม่ท่วมไม่ท่วม
ยังไม่หง
แล้ววันนี้มา
ครับ
แล้ว
เมื่อวานนี้เขาไปแค่ขาบน
แต่แต่กลางคืนก็นอนได้อยู่ยังไม่
ได้อยู่
ยังนอนได้อยู่
แต่มาเริ่มสายใช่ไหมหรือเที่ยงเที่ยงมันมา
ใช่ ประมาณอ่าประมาณเที่ยง
เนี่ยแต่โอ้แต่เที่ยงมาเริ่มหึมๆเนาะ
ครับ ใช่
โอ้ตายโอเค ที่นี่ชาวบ้านเองส่วนใหญ่แต่ตรงนี้หมู่บ้านหลายคนไหมครับคนชาวบ้านอยู่ที่แถวนี้
บ้านเราหกร้อยมั้งหนูอ้อ
หกร้อยกว่าหลัง
อ่า ประมาณสามร้อยบ้านเลขที่นะสามร้อย
สามโอ อ๋อสามร้อย
เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่ค่ะ
อ๋อแต่ว่า
ใช่ทั้งหมดเลย
อ่าวอวอบอกนะครับตอนนี้พี่น้อง บ้านตรงไหนครับป้า
นี่แหละหลังเนี่ยหมดเลยทุกคนเลยยังอยู่ออกไม่ได้เลย
ละ ยังออกไม่ได้นะ
สามหลัง
อ๋อจะออกตรงนี้ไม่ได้เราบอก อ๋อตรงนี้ออกไม่ได้นะครับ
บอกใครวะ